โสดาบัน มีญาณหยั่งรู้เหตุให้เกิดขึ้น และเหตุให้ดับไปของโลก ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรมี อะไรจึงมีหนอ เพราะอะไรเกิดขึ้น อะไรจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรมี นามรูปจึงมี เพราะอะไรมี สลายตนะจึงมี เพราะอะไรมี ผัสสะจึงมี เพราะอะไรมี เวทนาจึงมี เพราะอะไรมี ตัณหาจึงมี เพราะอะไรมี อุปาทานจึงมี เพราะอะไรมี ภพจึงมี เพราะอะไรมี ชาติจึงมี เพราะอะไรมี ชรามรณะจึงมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวก ผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะวิญญาณมี นามรูปจึงมี เพราะนามรูปมี สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะมี ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะมี เวทนาจึงมี เพราะเวทนามี ตัณหาจึงมี เพราะตัณหามี อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานมี ภพจึงมี เพราะภพมี ชาติจึงมี เพราะชาติมี ชรามรณะ จึงมี ดังนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ ย่อมเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรไม่มี อะไรจึงไม่มีหนอ เพราะอะไรดับ อะไรจึงดับ เพราะอะไรไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชรามรณะ จึงไม่มี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ เพราะวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะสลายตนะไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะผัสสะไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะเวทนาไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะตัณหาไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เพราะอุปาทานไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะภพไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะชาติไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี ดังนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมดับด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ย่อมมารู้ประจักษ์ถึงเหตุเกิด และความดับแห่งโลก ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ในกาลใด ในกาลนั้น เราเรียกอริยสาวกนี้ว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส ดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล